สวัสดีครับ
ผ้าไม้ผ้า
อุ้มอินดี้ครับ
ประโยชน์
วันนี้ ทีมงาน <laughs> ทีมงานพี่ลิงครับซอยปูยูคาครับวันนี้ หนึ่งพันต้น แต่ว่ามากับผล
มา
แบงค์มาเริ่มจะ
ได้แล้ว ร้อยกว่าต้นครับเพิ่งลงมา ช่วงบ่ายฝนตกเมื่อเช้า
ต้นไหม
ฮะ
ต้นฟัก
อาจารย์ซักว่างี้
มึงเอานั่นเลยเออค่ะ แต่มันเม็ดห้าสิบอยู่หาแทะมึงหา ไม้นะแม่ วะ ประมาณนั้นละเพื่อเอา
บักเอวดาว ถอยมาเลยเจ้า
โอ้ยมันผูกซ้ำ
เออลงจังรถไปปลูกดอก
แล้วมันไม่ได้เห็นเด้อ นะเอาเร็ว
ที่เหลือ
ว้าว
พนักงานยอดครับน้องแบงค์น้องแบงค์ งามขนาดแล้วปีนี้
อยากจะได้ต้นละร้อยก็จะได้ต้นละพัน
<laughs>
จะได้น้ำยางขนาดนี้แล้ว
นี่ว่ากี่อย่างสิ โอ้ ถ้ายอดก็ยังบุจักว่ามันพันอะไร
เออ ไอ้เฟิร์สมันหายแล้วเพื่อจะปุ๊ เพื่อจะปุ๊ถ้าย้ายรักขึ้นมาได้ตัวถามว่า
มึงไงมาเลยแล้วสุดท้ายแล้ววนมาพี่เลย เออ ตัวนี้ก็ต้องทอด เอาหยอดเลยลูก
ถ้าใครหยอดตอนนั้น
ไป
เอ้ามันมันไม่ห้าสิบเลยได้อยู่
Come on come on
นูนู เห็นบ่
ล้มอ่ะ
อ้าว
ทอดไปเลยออก
ต้นเสานี่โอ้ยเห็นแล้วพวกมีข้าว ไป เพราะยังมีพ่อยุทธ
แบงค์จับจับต่ำๆนะอย่ายอดมันขาด เอออย่าให้อย่าพยายามอย่าให้ยอดมันขาด
คู่เอาเลย
เออ
ผมมัน จะเลี้ยวเบิ่งแล้วมัน พับลงนี้คือกัน ตอนจะมันใส่ต้องหักมันเหล่าเลย เออจับมันนั่น มันทำ ลงลงลง
แม่นแม่นครับ
ต้องวาง
หันละหันละเออ
ประมาณตรงสูง
มาสิสไลด์โค้งจักหน่อย พี่สาวครับพี่เปิ้ล
ไหล
พอลุงเรืองเสาปูน นี่น้องเปียก พี่รวย โอ้ยเต็มที่มือนี่ โชว์อยู่แฮมเอส คักหลาย
โอ้โหต่ำๆนู่นน่ะเลย
มันไหม
เอ๊ะ โอ้น้ำด้วยนี่
เนี่ยลงไหนมองได้มันนะฮะ
โอ้ กุกยังคือเป็นน้ำวะ
ลงน้อยๆหยัดลง ลงมาเลย
แห้งสุกทุกไอ้ยังหูนี่นะมึง
อือเหนียวใช่ปะ
กูแล้วพอ คนยังไม่กูสุกสุกสุก
ตื่นเถอะเดี๋ยวลมมือ
ได้ห้าลูกหู
ตื่นแท้อยู่ในอุ่มป่าเนี่ยจักหน่อย
สามแบงค์
แล้ว
<coughs> เพราะเปียกกับอาม่านำดิ สี่บะ
เลี้ยวแน่ให้ยอดฮะ
กะเอาสามไร่ ถุงสุดท้าย
มันลงเหรอ มันก็สูงเนาะ
ถุงสุดท้ายแล้วถุงสุดท้ายแล้ว ห้าสิบต้นสุดท้ายบะ เอา โดยการ
ไปไปไป
ปลูกของเปียกครับโอ้มือ <laughs> โอ้มุนหมดแล้วเนาะ <laughs> มือยอดน้องแบงค์
อืม
มือมือซักลงเฉลิง
ตอนเช้าเป็นป่าไม้ตอนบ่าย
เออ เดี๋ยวนี้กองทัพบกกับป่าไม้ทั้งเทิงโหเป็นกับป่าไม้เดี๋ยวนี้ก็ได้ <laughs> แต่ เดี๋ยวสิเชื่อชุดป่าไม้เต็มยศอยู่นี่ ไปแล้วไม่เปล่าชุดฮะ เล้ง เชื่อชุดเลย ปลูกแซมป่าจิก ป่าจิกป่าแดง ชุดแล้วชุดแล้ว เลี้ยงวัดเฮ้ยเปิดเลยติ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวลูก
เดี๋ยวเลยฮะ
นี่นี่นี่เงาตัวนี้ หน้าโกสะโก
พี่
มีเชฟแล้วเล็กคลุนไม่ว่ามันก็รสชาติมันก็เป็นคนละรสเร็ว
อืม
นี่มาป้ามาดงต้องกินแบบนี้
เรียบร้อยหามาไหม กล่องโฟมนะ
คัน
ฮะ เอาดีดเราสิเป็นอย่างเนาะ โยมชาโฮมก่อน
เรียนก่อน
มาก่อนมาก่อน
มือต้องมือเปื้อนอย่างนี้ใช้หัวอีก
เฮ้ย
เอาที่สั่ง
เราเขาลองมือ
เออ
ยันให้หน้าลุบบ่
ไม่เลยไม่นั่งตุ่มมันนะ
เดินทางครับ
ไม่หยัง ล้างมือบ่
อืม
ดีน้ำในกระติกไงดี น้ำเด้ออันเปิดเอาเด้อรถกูให้เลี้ยงฮะ
โอ้ยน้ำน้ำฝนมันเลย
ผมสกปรก
มีบ่โคตรน้ำอยู่หรอฮะ
ทาง อาจจะยังล้างอยู่
เนื้อน้ำไหลในทาง
มันละใสจริง
ว่าอาหารกันเลยมีแต่อาหารว่างได้หมดเลย คือเรื่องในผัดไทย
ผัดไทย
เมถือพลนะฮะ
เหลือมัดจุกเลย
หืม
นี่ก็คือซื้อหนู มันมีพวกไม้ให้เร็วกว่านี้
อืม
นะมันโคตรเยอะ
มันสิงามมันกงไม้เหรอ
อืม
มันก็โคตรไปตามดินดินเขาโค้ง ใช่ไหมเอาเสื้อเส้นเดียวมันก็ตรงอยู่แต่ว่า
อืม
มันสิมองห่างมองอันนั้นก็ยากมันดอก
ห้องนะรถไถมันกินอยู่เลย
มันมีที่แบบบึด อืมเราอุตส่าห์อย่างเงี้ย
ผู้ใช้โค้ง ใช้โค้งไปนำดินเหรอให้ได้สะ ถ้าแม่นดัดผัดแถว
เออใช่หัว
เอานี่นี่หาเอาไป เสียบเครื่องจักรเลย
พี่เหรอ
มันมีขนม
เอาจากเปิด
มันหลังห้องผัดไทยเหมือนเสียง
เห็นอยู่เสือ
อ้าว อ่ะโทษที
ค่อยๆบ่
ผัดไทยนี่มัน
ยา <laughs> ยากำลังดีดบ่เหรอ
แล้วอยากกินผู้เดียวว่าบัด
อ๋อ
เปียก ก็เลยมันก็
อืม
ยี
เห็นได้เปียก
ดี
ยี ยาวระบาด
รสปูอ่ะ
มันมันดีด
มันดีดแล้ว เครื่องมันติดแล้วมันจะเศร้าเลย
ลวกออกมาเลย ลงมาเลย
งานจากถุงนี่
สองร้อยนะจ้างกูนี่จะเฮิร์นมืออื่นกันเลย
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกถุง สามร้อย
นี่สามร้อย
เอาไปยักถุงนะ
มาไปที่เสือ
ยังบ่เคิงอยู่ โธ
สองพันลุยหัว
่ อะไร
มาอีกพันนึงยังมีแล้ว ยังมีมดดินตัวไทย
อืม
มันหมอกกว้างอันนี้ ตัวที่ปลูกเนี่ย เหาะอยู่
สามไล
เหาะอยู่ อืม
คุณมึงอ่ะ อะไรฮะ
มีอะไรอยู่เฮ้ยเฮ็ดโหงเลย
ว่าเฮ้ย ปูหมดนะก็มีมังอันเฮ็ดโชนแล้ว สิคุดชะอยู่ จะได้แบบเล็กที่สุดสะนี่ หาคุดเถอะ
นี่ก็เล่นจะกุ๊กขยุ่งเลย
อ่ะอันนี้บอกเอาลงกินอ่ะอุ้ม
หลวงเจ
เพราะปูเรื่อยๆเฮาเมื่อยเฮาก็เศร้าจังโมงแล้วนี่
รู้มันถอยรถมันไป ลิงว่า ปลูกอยู่ข้าแล้วรถเนี้ยนะคุณนุ่ม
ฮะ
อืม
ใช่
นี่เหรอ
ว่ายังขี่มือไป
น้ำเฮาบ่
เมื่อน้ำหลังเด้อลุงจูงสองคน
เขาว่า อันเขาว่ามันจะดับทำดับหน้าบ้างอะ ไถนา
เล่นน้ำคลอง
วิทย์ล่ะ
ฮะเขาว่ามาเล่นน้ำ
นี่ขับกูได้เลย
แต่ไม่เอาปูอันนี้ก็ได้คือเดี๋ยวปูตรง เฮาปูใส่ก็แต่มันสิไทยเงี้ย แบบ ดัดไปแถวนึงปูแถวสั้นน่ะนะดัดจนมันตรงพูพี่ได้มันจะสิตรง พี่มันกูยืนพี่ ทำไมฮะมาปูโค้งไปเนี่ยนี่